สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเกษตรลองทำใน EP ที่ 10 นะครับผมตัดไม้เผาถ่านนะครับ ก็ จะเซาะร่องเตาใหม่ครับพี่น้องครับ ปรับปรุงแก้ไขก่อนครับพี่น้อง เพราะว่า ไม้มัน ไม่เป็นฐานเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ยัง เหลือเต็มเตานะครับพี่น้องครับ ในส่วนที่ไหม้ก็คือไหม้เป็นขี้เถ้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเซาะร่องใหม่ครับเซาะร่อง ของเตาใหม่นะครับพี่น้องแล้วก็ว่าจะเปิด ไอ้ ป่องควันให้มันขยายป่องควันให้มันกว้างอีกนิดนะครับพี่น้องครับ ของเดิมนั้น อยู่ที่ประมาณ2นิ้วพี่น้อง ว่าจะขยายออกให้มันกว้างสัก3นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับผม ใส่ไม้เต็มเตาแล้วครับผม ก็มีทั้ง ไม้เก่าไม้ใหม่นะครับไม้ใหม่ก็นิดหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูปล่องควันนะครับผม นี่ครับ เราจะขยายปล่อง จาก ตอนแรกมันจะประมาณ 2 นิ้วนะครับพี่น้อง 2 นิ้ว จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ก็เลยก็ขยายให้เป็น รูขนาดประมาณ 3 นิ้วนะครับ ก็ ใส่ไม้เข้าไปเต็มเตาแล้วครับผมเตรียม จะปิดเตา